สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาทำครีมนะคะ กินกับสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ วิปวิปปิ้งครีมเนาะใช่ไหม ภาษาไทย นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะปั่นนะคะเพื่อนๆ กินกับสตรอเบอรี่ที่ไปไปเก็บมาวันนี้นะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ก็พากันกินไปหลายยกแล้วนะคะ อ่ะจะมาปั่นกันนะคะ อันนี้คือปั่นได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ คือพ่ออุ้ยแกจะชอบกิน Titta, det är som vatten. Ska du, vi har du sådär. คนแก่นี่เรื่องมากนะคะเพื่อนๆ Är det okej så det?
Ja, ja.
Vill du ha med? Vill du att jag ska sätta i skålen för dig?
Nej.
เดี๋ยวนี้ก็จะปั่นต่อนะคะเพื่อนๆ ไม่อยากเอาแบบ นิ่มเกินไปนะคะ เดี๋ยวนี้จะชอบแบบแข็งๆนะคะ เข้ามาโทษเดน Du får säga vad hur mycket grädde. Det räcker eller?
Ja, det blir jättebra. Tack mamma.
Perfekt. เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ มาเอา โอเค
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะ ก็จะล้างล้างสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ จะกินเท่าไหร่ก็ล้างเอานะคะ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ ทำไปแล้วสองจานเนาะ นี่ก็ ความจริงมันก็สะอาดนะคะเพื่อนๆแต่ว่าล้างก่อนนะคะ ลูกก็ลูกใหญ่นะคะ เห็นไหม วันนี้มืดฝนนะคะ ตอนนี้มันมืดฝนนะคะ มันฝนจะตกนะ เห็นเขาบอกว่าคืนนี้จะมีฝนตกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มมืดมาแล้วนะคะ มามาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้มานะ มาเอาสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ มีไม่เยอะแต่ก็พอได้กินเนาะ ไปซื้อเขามันไม่อร่อยนะคะ ไม่อร่อยเลย ปลูกเองนี่จะอร่อยกว่า วิปปิ้งครีมนะคะเพื่อนๆ ใครกลัวอ้วนก็ ก็จะไม่กินกันนะคะ วิปปิ้งครีมเนาะ ก็ได้ได้กินแบบนี้ก็ปีละครั้ง ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ทำแบบนี้ดีกว่า กินง่ายดีนะ เห็นไหมคะ จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ พ่ออุ้ยเขาก็จะชอบแบบนี้แบบเร็วๆนะคะเพื่อนๆจะไม่ไม่ชอบแบบเป็นแข็งๆนะคะ เห็นไหมคะ อืม อร่อยมาก ความจริงกินแต่สตรอเบอรี่ก็อร่อยแล้วนะคะ ยิ่งใส่ครีมเข้าไปยิ่งอร่อย เหลือเยอะเลยนะคะ นี่รอบแรกนะคะ ที่เก็บนี่คือรอบแรกนะคะ ก็จะเก็บได้ประมาณสามรอบนะคะ แล้วก็จะหมดนะคะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ ยายขึ้นฮอตเด้อค่ะเด้อนะคะ คุณแม่นะคะ อยากให้มากินสตรอเบอรี่ ยายยังไม่เคยกินสตรอเบอรี่เลยนะ คุณแม่ยายนิดเนาะ กินกินฮอตนะคะ ยาย อยากให้มากินสตรอเบอรี่ด้วยจังเลย กินแบบไม่เห็นหน้านะคะ อร่อยมาก